สวัสดีครับนานา วันนี้เป็นแมตช์เปิดซิงของบ่อ สหายกระพงสิงห์บุรีนะครับ วันนี้ก็เป็นแมตช์ เปิดซิงของเขาเลย
อ้าวอ้าว
บรรยากาศนะครับ
อ้าวเขาคนครบเขาตกได้เลยนะ
ก็ เจ้าของบ่อให้เริ่มแล้วเพราะว่าคนครบเลย
เขาไม่รอคนนะ
ก็เดี๋ยวมา ติดตามกันนะครับนานาว่าจะได้สักกี่ตัววันนี้ช่วงเย็น
ยังมานั่งยิ้มอยู่นะในตังค์ไม่จ่ายเขา
ตอนเช้าก็เป็นแมตช์ใช้ปลายางด้วย ผมก็ไม่ถนัดกับเขาซะด้วยเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับใกล้ได้เวลาเริ่มแล้วนะครับ เริ่มผมก็จะใช้เป็น VNB เจ็ดกรัมก่อนเลยละกันเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ปลายางกับเขา
พี่หายเป็นปืนก็นกลั่นกันเลย <laughs> กอกแกกกอกแกก
เริ่มแล้วนะครับ
มาจ๋าหล่ออะไรน้องรัก
เยี่ยมยังอยู่อีกนั่น
ไปแล้ววันละน้อง
เราไงเนี่ย เอาเยี่ยมเลย
VNB เจ็ดกรัมนะครับ
ตัวเอาตัวเอา
มาเรื่องแล้ว กูยังไม่นับหนึ่งเลยมึงนับหนึ่งกันหมดแล้ว
บอกว่าน้ำลึก
โอ้ปล่อยปลา
เอาแล้วไงหนูมาแล้วไง เฮ้ยหนูมาว่ะ โอ้โห
อุ้ย
วิ่งฮะ
เรียบร้อยเลย พูดอยู่เมื่อเช้าเนี้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย เรียบร้อยกลับบ้าน
หนูโหดจัด
เฮ้ยจาน เหงาจังวะ
เหงาไปแล้วไอ้เหี้ยตัวเดียว
กัดหลุดมึงเหงาเลย
ไหนอะไร เสียงอะไรจ๊ะ
หลุดตัวเดียว เฮ้ยเหี่ยวตายเลยเหงา เฮ้ยหนูยี่สิบแล้วเหรอ โอ้จะร้องไงตอนนี้ คนจะร้องหนึ่งตา
เดี๋ยวไม่มี มันมีคันเล่นน้ำเช้าด้วยลืมบา
โอ้ยแล้วงัดไปได้
ลองโดนยัง
ฮะ
โดนยัง
ตัวหนึ่ง เขามีอะไรกัน บอกแล้วเคาะปลั๊กดีกว่า เฮ้ยปลาอยู่ ดูเหยื่อเยอะไงวะ ถ้านิ่งนะหมดละมั้ง
อุ้ยโทษครับ
ปลาตัวนะครับปลาตัวนะปลาตัวนะ
สู้ก็ดีไม่ได้ว่ะปลายาง ยางปลายางสู้ก็ดีไม่ได้ว่ะ
ขอบคุณมากน้องรัก VNB เจ็ดกรัมนะครับ
กอน้ำเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ยอื่นก็ตูมตูมมันเป็นกอน้ำเปล่าวะ
ก็จะมาได้
ไงหนู ผมหมดแล้วว่ะ
โอ้โห ดูดเลย
จะเลอะเทอะดิ อันนึง มากินดิ ลุกว่ะวางกินลุก ยืนสิบสี่กรัมนี่ตัวนี้ไม่ติด
โอ้ยไม่ได้ มันตามอุ้ยมาแรก
นั่นจริงง่าย
ไปไหนเลย ปลาไปอยู่โน่นหัวหัวบ่อ
อืมกลาง เนี่ยช่วงกลางถึงท้ายเงา
อื้อหือเชี่ย
อะไรอ่ะ น้ำอะไรบุ๋ยบุ๋ย ท่านจะอ่อน อ่อนดิ
เงียบจังวะอาจารย์
นายก ก็ผ่ากันอยู่แค่เนี้ย
แล้วทำไมเราไม่โดนเลยทำไมนี้ไม่มีเลย
อยู่แค่นี้
หมดเลยเนี่ยเราไม่เจอเลยเราจะยุ่งกันเลย
ยุ่งเลย
โอ้ตู้กระดี่ไม่ได้
มาเรื่อยๆด้วย
ตายหา
ว่า ต้องเอาน่ะ
ตู้กระดี่ไม่ได้ตายหาแล้ว
เอาน่ะ
ยุ่งแล้ว
VNB เจ็ดกรัมนะครับ
เบาเบาหนูเบา
เฮ้ยแก้แค้นขันหัก
งองอเยอะนะ
เอาให้ได้เอาให้ได้ จะเอาสองไม่ไหวนะ ต้องตกให้ได้สามสิบเลยนะวันนี้
อย่าอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวอยู่
โอ้โหตรงนู้นปลาอะไรบ้างนะกองเยอะจัง
อืม
จ้า
ถ้าน้าตกกันเก่งอย่างนี้ผมไม่มาแล้วนะ
คือว่ามันเหยื่อมันเยอะไงมันตุ้ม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 มันคุณอาหารแล้วนะมันก็ไปมั่ว
หลงเอาเลยยังไม่ถึงพื้นเลย
นะครับ
อะไร
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไม่แตะเลยอ่ะ มันไม่เลียเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เสียลงนอกไม่กินอ่ะ
ปักหัวพี่ปักหัว
โอ้ยอยากจะตีตีคอตั้งใจไม่เด็ก
อามกี่ตัวแล้วลูกอามอ่ะ สอง สองกันทางนั้นเลยเนี่ย
ก็เลยไม่มีอะไรเลยเนี่ย แดกเฉย กินก็กิน
ตัวเดียวแล้วหายไปเลย
ตัวแรกยังลอย
ผม
บอกแล้วเรื่องปลายางนี่เอาให้บอก นี่ตรงนี้มันไม่เลิกงัดกันเลย
ปลาตัวนะ
สู้ก็ดีไม่ได้ก็ยอมยอมเข้าไป
ปลาตัวนะ VNB เจ็ดกรัมนะครับ
ดีโคตรโอ้โห ทำอะไรอ่ะ จะเรียกให้ดูนะวุ่นนั่นน่ะยกกระดี่ไปแล้ว
VNB เจ็ดกรัม
สี่เหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ย เอาหัวที่
น้อง พวกกันน้องใช่คนเมื่อเช้าปะวะ เนี่ย
เยอะ
เนี่ย คนเมื่อเช้าเขาบอกว่าปลายางอะนี่เขาบอกว่า กูต้องหันมาปักว่าปลายางไม่ work
ยังไงก็ไม่เด็ก
ก็ผมบอกแล้วมันไม่ใช่ทางของพวกเรา
โอ้โหวันเจ๊โอ้โหวัน ยาวกู ขวานะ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  ฮะ โอ้โหโหเลยโอ้เลย ตัวนี้อ่ะ ตาผมมองเลยดิ เงียบ ยกมาว่าเนี่ย
เงียบเลยเนี่ยสามตัวแล้วเงียบ
นะครับอีกห้าทีครับ
ขวาอะไรของสาวอะไร
จาน จานบอกไม่ไม่ถึงห้าทีไม่พักไม่ต้องพักนะ ผมเก็บปลาใช้เวลานาทีเดียวเอง เก็บปลาผมไม่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้น พักเก็บปลาก่อน ไม่ต้องพักนานขนาดนั้นหรอก ไม่มีปลาเก็บเยอะขนาดนั้น
ก็ผมบอกแล้วมันมันไม่ใช่พวกเราอะ
เนาะ พ่อปลายางนี่เราไปพักจนแบบว่า ปลายางนี่ตกไม่เป็น พอต่อมกินต่อมกินแล้วต่อมตรงไหนก็ไม่กิน มันเดือดอย่างนี้มันจะหมด
หมดก็มันไม่หยุดเนี่ย
นี่ไง โอ้ชิว กระดี่กินฟัง กระดี่น้ำเช้าจานกระดี่สลิง
บีเจ็ดกรัมนะครับ
พอปะยางไม่แดกเคาะพักแม่งเลย กินเยอะ
น้องทำอะไรอ่ะ ตามมาทันแล้ว ไม่ทันเลยเนี่ย
เราก็สายเก็บ ประคองยังกับลูกเลยตอนนี้ หลุดได้ไง นี่พูดเป็นเอาเรื่องว่ะ หมดจัด โตก็ดีไหวเปล่า
บีเจ็ดกรัมนะครับ
กระดี่สลิงน้ำเช้าคนลุก
เอ็น บี เจ็ดกรัม
ไม่จะพักเหรอ
เออเจ็ดกรัม
โอ้โหเอามาจากไหนเนี่ย ครับ ดำแล้ว
โอ้โหแล้วทำไมกูเลอะงี้วะก่อน
ธรรมดาได้ปลาเยอะ ต้องเลอะหน่อย
ไม่ดีมั้ง
ไม่ดีเลยอย่างเงี้ย
เอาทั้งแมตช์ที่ลูกโอ้โหยกกระดี่ไม่เคยโดนปลามาหลายแมตช์เลยเนี่ย
ก็ เปลี่ยนมาใช้ VNB สามจี แล้วนะครับ
ฮะ
ร้อยห้าสิบครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ตัวละ
เป็นตัวหรือเป็นโล
เป็นตัว
เออ เดี๋ยวเอาเดิฟตัวนี้
จัดไป เอาตัวนี้เลยไหมอ่ะสดสด
นี่สด
ได้กี่ตัวแล้ว
ๆรีบขาย
ห้าหกตัวแล้วครับ
ตัวไหนก็ได้ก่อน เอานี่เอาเดิฟตัวนี้ตัวนี้
จัดไป
ร้อยห้าสิบ รู้ตัว
โลกว่า เอาเลยเปล่า
สดแน่กันเนี่ย
โทษนะครับ
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ต้มยำ ครับ
อยากแสบมั้งนี่มาใกล้ๆ
เอาละครั้งไหม
เออ
ขอบคุณครับ
วี เอ็น บี สาม จี นะครับ
อะไรวะเนี่ย
พี่กรณ์ขอ
ครับจะมานะ
วี เอ็น บี สาม จี นะครับ
วี เอ็น บี วี เอ็น บี แท้นะซื้อมาจากเจ้าของอะ ใช่ไหม ผมซื้อต่อไหม วี เอ็น บี ด้วย
เฮ้ยผมเปลี่ยนเป็นสามกรัมแล้ว
นั่นน่ะสิเมื่อกี้ผมสามกรัมเพิ่งจะเปลี่ยนไปเนี่ย
สามจีนะครับเต็มคอ กัดกัดเหรอ กัดใช่ไหม
ไม่โดนอะไรเลย ไม่ดูดอะไรเลยเยียด
มาใครเนี่ยตัวนึงเนี่ย แมงแมงอยู่
ไม่โชว์ไม่เชียวไม่เลีย ไม่แหละ อาการในสิ่งนะวุ่นแมตช์ที่แล้วมาชัด
อืม
ยืนงงไอ้โดนน้ำเช้ายืนอยู่ข้างๆอ่ะแท้ๆก็โดนโอ้สิบประตูเราไม่โดน นะ เฮ้ย
วี เอ็น บีสามจีนะครับ
ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
หนูหยิบสวิงให้ผมด้วย มันมันติดมันติด เดี๋ยวตั้งเองเดี๋ยวตั้งเองเล่นไปเล่นติดติด
เยอะสิท่า
ไม่ได้เยอะหรอก
ไม่เสียไฟไปไง
มีสามจีครับ
ปากหนักเลยมันมันก็ออกจากมาสายทุน
ก็ดีมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ยืมมา
ก็ดีใหม่อ่ะ
ยืมมาดิ ก็ดีผมมันเก่าแล้วอะผมใส่มันต้องซื้อใหม่อ่ะ เฮ้ยเอาจริงว่ะ
ปลาตัวนะครับปลาตัวนะ
ตัวหนูเนี่ยทุนนั้นพอดีเนี่ย
VNB สามจี นะครับ
เดินเลย
ว้ายหลุดไปแล้ว มาผ่านกูไปสักกัน
ตาแม่งรวยแน่ ขับไปเผลอๆแม่งแม่งเอาหัวโกงพวงมาลัยพี่ต้า
เบาคันเบา น่าจะประมาณแปดสิบกรัม โอ้โหเหี้ยเอาอยู่นี่หว่านะหนู
บอกแล้วเป็นไง นะ
VNB สามจี นะครับ
เจอยัง ไปกัดใครไปกัดเรากัดเราขอตัวขอตัว เหมือนเดิม มาสไตล์นู้นนะ ก็บอกแล้วเราอะอยู่ด้วยกันอะป่าความทุกทีเขามานั่งข้างๆ
ไอ้ที่มันมันกระชากพืดแล้วก็หายไปเลยนะเว้ย
ปล่อยไปเถอะ ไปยัง เดี๋ยวคุณบอกนะให้บอก คุณบอกแป๊บ เตรียมดึงกันดู นะจ๊ะ
ตายปะ มันกัดปึ๊กแล้วมันก็ มันกัดแล้วมันก็เฉยๆอะไอ้เหี้ย
แทงจมูก
กระดี่ VNB ครับ ขอบคุณครับนะหนู เหมือนแบบหมิ่นจัดเลยนะ
เข้าจมูกเข้าจมูก
VNB สามจี ครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย เข้าไปอีกแล้ว